I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my
อันนี้เป็นเส้นทางจากเชียงดาวนะครับ ไปเชียงรายนะครับ เราจะไปผ่านอำเภอชัยปราการนะครับ จุดหมายแรกของเราคือฮิโนกิแลนด์นะครับ แลนด์มาร์คนะครับ ของอำเภอชัยปราการนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยครับ
Light up like this. I'm far away from Earth and I wanna know if you exist. Mission control, do you read me? Send me my coordinates lately. Mission control, am I drifting? Tie me to someone who will love me, yeah. Wait, I think I'll last a bit longer. Find another reason to breathe this air and that we made for ourselves. This won't be the last time. Oh, never in my life have I seen the sky light up like this. I'm far away from Earth and I wanna know if you exist. Mission control, do you read me? Send me my coordinates lately. Mission control, am I drifting? Tie me to someone who will love me, yeah. I knew it when I met you, I'm not the only one who's alone. Find me soon and take me home. I knew it when I saw you, I'm not the only one hanging on. Tie me to someone who will love me. Oh, never in my life did I wanna see you more than this. And every time you're lost, I wonder if you know you're missed. I'm breathing when I can, and I only hope you're watching this. I hope you know that I exist. Mission control, do you read me? Send me my coordinates lately. Mission control, am I drifting? Tie me to someone who will love me, yeah. I knew it when I met you, I'm not the only one who's lost. Find me soon and take me home. I
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ HINOKI LAND แล้วนะครับ บรรยากาศเป็นแบบนี้ครับ HINOKI LAND ตอนนี้เวลา 9:15 น.ครับ HINOKI LAND ก็เปิดบริการนะครับ เวลาทุกวันนะฮะ 8:30 นครับ ตอนนี้เขาก็กลับมาเปิด บริการใหม่นะครับ นี่เป็นลานจอดรถครับ ของ HINOKI LAND ครับ บรรยากาศญี่ปุ่นครับ อำเภอชัยปราการครับ จังหวัดเชียงใหม่ครับ นี่ครับ บรรยากาศเป็นแนวนี้ครับ นี่ลานจอดรถครับ กว้างขวางครับ นี่ครับ ตัวอาคารครับ ก็จะเป็นแนวญี่ปุ่นนะครับ ก็เพิ่งมาถึงเลยครับ มาเช้าๆก็ดีครับ ก็จะได้มีคนมาน้อยหน่อยนะครับ จุดถ่ายรูปว่าที่นี่ก็จะเยอะนะครับ สำหรับสาวๆนะครับ ที่มาถ่ายหรือหนุ่มๆนะครับ ก็มีชุดให้เช่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิโมโนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดโชกุนนะครับ ก็มีครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยนะครับ บริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็นทางเดินนะครับ สู่จุดจำหน่ายตั๋วนะครับ ที่จะเข้าชม HINOKI LAND นะครับ นี่ครับ HINOKI LAND วันนี้วันคริสต์มาสครับ 25 เดือน 12 ครับ ปี 65 ครับ นี่ครับ มาแล้วครับ เพลงญี่ปุ่นเห็นไหมครับ ติ้ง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  นี่ครับ ขอความร่วมมือทุกท่าน สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งครับ HINOKI LAND สวัสดีครับ เดี๋ยวกำลังซื้อตั๋วอยู่ครับ นี่ครับ HINOKI LAND ครับ แลนด์มาร์คครับ
เดี๋ยวขอถ่ายภาพหมู่หน่อยครับคุณพี่ทั้งหมดแป๊บเดียว
ของอำเภอชัยปราการ ได้ครับ
คุณพี่ดึงแมสออกเลยครับแป๊บเดียว
เราก็มาถึงแล้วนะครับ ในส่วนด้านในเลยนะครับ ของ HINOKI LAND นะครับ อยู่ใกล้บึงน้ำนะครับ จะเป็นอาคารนะครับ ทรงญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะมีการตกแต่งนะครับ เป็นธงปลานะครับ แบบนี้ครับบรรยากาศญี่ปุ่นครับเพื่อนๆครับ HINOKI LAND ครับ
ยืมซามูไรหน่อย
โอเคครับ นี่ครับ คุณพ่อก็จะเป็นซามูไร
เป็นบอดี้การ์ด
บอดี้การ์ด นะฮะนี่ฮะมีจุดถ่ายรูปแบบนี้ครับ จะเป็นอาคารไม้แบบนี้ครับ บันไดขึ้นไปแบบนี้ครับ ตัวนี้ก็จะมีลิฟต์ด้วยนะครับสำหรับ ผู้สูงอายุนะครับสามารถเข็นวีลแชร์ขึ้นมาได้ครับ บรรยากาศครับ นี่เดี๋ยวเดินขึ้นไปชมบนนะครับ นี่ฮะ นินจา นี่ครับ นี่เกอิชาครับ แล้วก็นี่ครับนินจา ส่วนนี้ โชกุนครับเนี่ยโชกุนตัวจริงมาเลยพอดีนะครับ โชกุน ภายในครับของบรรยากาศฮิโนโกแลนด์ จะอารมณ์ประมาณนี้ครับ
ไหน อ๋อนั่นปลานิลหรือเปล่า เฮ้ยปลาอะไร ไม่รอดแล้วน่ะ ต้องมาถ่ายมุมนี้ แม่ก็ไม่ให้ทางโน้นให้มุมนี้
HINOKI LAND ครับ บรรยากาศญี่ปุ่นครับ ที่อยู่ที่ประเทศไทย เชียงรายครับ ทางสู่เชียงรายอำเภอชัยปราการครับจังหวัดเชียงใหม่ครับ นี่เดี๋ยวเราจะพาตรงไปนะครับที่ฮิโนกิช็อปนะครับ ขนมและของฝากครับ เป็น souvenir ครับ นี่มีร้านกาแฟด้วยครับ ห้องน้ำอยู่ทางนี้ครับ นี่ครับของฝากครับ นี่ไอศครีมนมสดครับ soft serve นะครับ นี่คืออะไรครับ
ที่นอนค่ะ
อ๋อเป็นที่นอน
ค่ะที่นอนค่ะ
อ๋อ จะเย็บเองเนาะ
ค่ะใช้มือเย็บ
แล้วยัดข้างในด้วยอะไรอะครับ
ด้วยลูกไม้หอมฮิโนกิค่ะ
อ๋อไม้หมอนฮิโนกิ นี่ครับก็เป็นงาน handmade เลยครับเพื่อนๆครับ นี่ครับผ้าห่ม นะครับผ้าปูที่นอน ของฮิโนกิครับ นี่ครับ ถูกใจน้องสุกัสแล้วครับ นี่อะไรคะเนี่ย อันนี้อะไรคะไอศครีม แล้วก็โอ้โหขนมเหรอคะเยี่ยมเลยค่ะสาหร่าย โอเคค่ะ ฮิโนกิครับ นี่ก็ของฝากครับ นะฮะ นี่ก็จะมี นี่ครับเหล้าบ๊วย สาเกอะไรอย่างเงี้ยครับ สาเก ด้วยครับ นี่ผลิตภัณฑ์ของเขาครับ ฮิโนกิแชมพู นะครับ นี่ชุดดาบซามูไรครับ หน้ากากแฟนซีก็มีครับ นี่ครับชุดพวงกุญแจ souvenir ต่างๆนะครับ และนี่ครับ หมอนใหญ่ ลายใบสนครับ นี่ลายวินเทจมีหลายลายให้เลือกนะครับ มีเสื้อด้วยครับเสื้อขาย นะครับ HINOKI LAND นะครับ แบบนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปเดินดูต่อไปในส่วนต่อไปครับ ส่วนบริเวณตรงนี้นะครับก็เราจะพามาชมร้าน ฮิโนกิคอฟฟี่ครับ ร้านขายกาแฟ ชานะครับ ร้านนี้ก็จะติดอยู่ด้านในนะครับติดกับตัว ศาลานะครับของฮิโนกิครับ บรรยากาศจะเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวไปดูด้านในกันนะครับ ฮิโนกิคอฟฟี่ นี่ครับ เขาเขียนว่าขนมชีสเค้กครับต้องลอง ชีสเน้นๆ นี่ครับ ร้านกาแฟ มีส่วนที่นั่ง ทานด้านนอกด้วยครับ อารมณ์แบบนี้ครับ แล้วก็ด้านในบรรยากาศแบบนี้ นี่ตัว ที่ญี่ปุ่นเลยนะครับ เขาจำลองมาจากตรงนั้นนะครับ มีขนมครับ มีเบียร์ครับ มี สาเกครับ จุดเล่นชิงช้าครับ แล้วก็ลานนู้นครับ จะเป็น รูปแมวกวักครับ แมวกวัก อยู่ทางด้านไกลๆนั่นนะครับ เป็นรูปแมวกวัก ขอหน้ามาถ่ายรูปเหมือนกันนะครับเนี่ย และแล้วก็ถึงเวลานะครับที่เราต้องออกเดินทางอีกครั้งนะครับ เราจะต้องออกเดินทางนะครับจาก HINOKI LAND นะครับไปที่ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ ระยะทางนะครับเราจะต้องผ่านโค้งนะครับแล้วก็เส้นทางอีกไกลนะครับ เราจึงขออนุญาตออกเดินทางจาก HINOKI LAND ครับเพื่อไปจุดหมายต่อไป สำหรับเส้นทางนะครับจากอำเภอเชียงดาวนะครับมาที่ อำเภอชัยปราการนะครับมาที่ HINOKI LAND เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า ไม่ยากนะครับขับมาง่ายครับ และ HINOKI LAND นะครับก็มีมุมถ่ายรูปนะครับมุมสวยๆนะฮะมีชุดให้เช่าครับ บริการของพนักงานที่นี่ก็ดีครับถ้าเพื่อนๆท่านใดมาที่ชัยปราการก็ลองมาแวะใช้บริการมาชมเที่ยวดูครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ